เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็มาลุยกันต่อเลยครับ part ที่แล้วเรายังค้างการจับในส่วนของตัว Metal Arrow นะครับ ก็คือตัวคาชาโลดอนนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ทำการผลิตได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด จัดมาเลย จริงๆแล้วตัวนั้นน่าจะใช้ลูกดอกไม่น่าเกิน ยี่สิบ ผมก็รู้แล้วว่าจะใช้ตัวอะไรในการแทงก็คิดว่าคงจะต้องเป็นจระเข้ครับ เรามาลองก่อน ยี่สิบ ลูกนั่นเอง ก็จะเอามาใส่นะครับในโต๊ะนี้เพื่อทำการ craft เปลี่ยนเป็น ชนิดธนูที่ดีขึ้น อ่า ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว มันต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าระดับ metal นี่มันจะมีหลายแบบอยู่ มันเริ่มได้ตั้งแต่ basic beta prime sedative ก็ได้เช่นกันนี่หว่า อ๋อ แต่คือมันจะใช้ sedative มากกว่าปกติเว้ยทุกคน งั้นเราต้องผลิตอันนี้เพิ่มเติม เอาละตอนนี้นะครับได้ทั้งหมด สองกับแปดนะครับผม เหมือนเราจะต้องใช้กับเอ่อธนูเหล็กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับทุกคน ผมก็เลยต้องมาเอาเหล็กใส่แล้วก็ซีเมนต์เพราะว่ามันขาด ผมก็เตรียมเอาไว้อยู่ซีเมนต์ เตรียมนอกรอบบ้างนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมในคลิปเลยมันจะเสียเวลาคนดูบางคนเขาก็ไม่ชอบดูอะไร basic basic เราก็จะข้ามขั้นตอน basic ไปเลยแล้วกัน นะครับ เอาละ คิดว่าของน่าจะพอละเติมซีเมนต์เข้าไปแล้วก็ผลิต compound bow มา เรียบร้อยครับผม น่าจะได้ใช้การนี้ ถ้าใช้การนี้ไม่ได้ก็คงจะต้องไปหาธนูพิเศษที่มันเขียนว่า Legendary Warp Bow แล้วแหละ แต่ผมว่ามันน่าจะต้องใช้ได้ความรู้สึกผมอะ นี่ไงใช้ได้อยู่ด้วยอ่า ทีนี้เอาไอ้เคนะครับไปเลย เดี๋ยวเราต้องเอาไอ้ตัวนี้ขี้ไปเคไป เพราะว่า รู้สึกว่าจุดวาร์ปน่าจะหาย เพราะพอเราตายปุ๊บมันก็โดน วาร์ปกลับมาทางนี้เลย เฮ้ยกบก็ใช้ได้ไม่ใช่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แต่กบน่าจะแทงไม่อยู่แล้วมั้ง กบจำได้ว่าใช้อาวุธได้อยู่ โอเค เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ลองดูก่อน อ่าโอเคดีนะเนี่ย เรามาขี่มันดูก่อนเพราะว่ามันกำลังหิวพอดีเลย กบเนี่ยได้อยู่ ไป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 เติมพลังก่อน เดี๋ยวผมไปวิ่งเลาะได้ครับทุกคน ผมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเตรียมนะครับ อุปกรณ์ให้พร้อมเลย ค่าสลบมันไม่เท่าไหร่ ประมาณหลักแสน มีตัวที่เป็น obsidian ตัว prime ด้วย นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ แต่มันส่องดูค่อนข้างยากนะครับ มันส่องแล้วไม่ค่อยขึ้นตัวมันเท่าไหร่ อันนี้คือน่าห่วงมาก มันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดได้ว่าเราตีมันไม่โดน ตีนี่ ฮะ เดี๋ยว โอ้โห แค่นี้เองเหรอเนี่ย บ้าเอ้ยทุกคน มันขึ้นน้อยจังวะ ไอ้กบเราอาจจะตายก่อนได้ แต่ไม่เป็นไร ยิงไปก่อน นะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คบิน สงสัยต้องไปฟาร์มเพิ่มเติม อ่ะ จัดไปประมาณนี้ ขึ้นไปห้าหมื่นแล้ว โอ้โห เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แล้วกบแล้วกบ กบแล้วกบ โอ้โห สุดยอดจัดทุกคน โอเคไปตีตัวอื่นแล้วไอ้บ้า อันนี้ไม่ไหวนะครับต้องไป ฟาร์มเพิ่มคิดว่านะ มันต้องไปเอาแบบพวกระดับ ultimate อะมาใช้งาน ไม่งั้นก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ narcotic มันไม่พอ มันใช้กับ mod ก็ไม่น่าจะได้เพราะว่าตัวนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษ หรือเราต้องอัปเกรดก่อนวะเออเมื่อกี้ก็ลืมอัปเกรดระดับ ธนูไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรา warp ขึ้นไปข้างบนก่อน มันจะสามารถอัปเกรดธนูได้นะครับด้วยโต๊ะอัปเกรดพิเศษอยู่ชุดหนึ่งที่มันเป็นชุดเหล็กอุปกรณ์หน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เหล็กอีกร้อยยี่กับโพลิเมอร์ เหล็กก็น่าจะยังมีเหลืออยู่มั้ง มีเหล็กมีโพลิเมอร์ขอยืมก่อน ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้ลงมาก่อนอันนี้อัปเกรด compound bow ได้เพื่อความรุนแรงเดี๋ยวเราไปใหม่อีกรอบครับไม่เป็นปัญหา เติมเหล็กเข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ธนูเราใส่ดูก่อนใช้อะไรบ้าง มีโพลิเมอร์ metal ingot แล้วก็ซีเมนต์หลักๆเลยตอนนี้ปัญหาคือซีเมนต์ทุกคนผมต้องไปฆ่าตัวแถวนี้เพื่อให้แมลงมันโผล่มาแล้วก็ใช้กบฟาร์มซีเมนต์ครับ นี่คือทางเดียวเว้ยเฮ้ยผมเจอไข่ elemental ทุกคน ผมกำลังลงมาหาแมงเพื่อฟาร์มนะครับจะได้ซีเมนต์เจอไข่ elemental ซะงั้นแจ๋วเลย อย่างนี้ก็พัฒนาเป็น beta elemental ได้ดิเดี๋ยวฆ่าพวกนี้ไว้ก่อนเอาไอ้กบไอ้กบแม่งเลียอีก คือเราจะต้องฆ่าพวกนี้ทิ้งเอาไว้เพื่อให้แมลงมันมา ตัวมันน่าจะไม่ใหญ่พอมั้งมันต้องเอาตัวใหญ่ๆหน่อยอุ้ย ตัวนี้เท่มากโอ้เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ง่ายดี เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวไปนึง อันนี้อันนี้ก็โหดว่ะอู้สามขาวผสมแมงป่อง แจ๋ว จัดการตัวนี้ก่อน ถ้าเอากบเลียน่าจะตายครับนี่นี่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันบวกมันบวกโอ้ skill อะไรมันวะเนี่ย เดี๋ยวนะมึงเจอกูหน่อย ลงมาหวดเองก็ได้วะ ตี นี่เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไม่ต้องไปผลิตของยุ่งยาก ไอ้กบกู passive มึงแล้ว มึงเลียหาพ่อมึงเหรอโอ้โหหายากด้วยนะ มึงเลียทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวอีกทีอะ กูจำได้ว่ากู passive ไปแล้วหรือว่ากูกูผิดวะ กูดูผิดเหรอ เรียบร้อยเลยครับทีนี้โอ้โห ไม่ต้องแล้วมึงตัวดีๆเท่ๆหายหมด เดี๋ยวเหมือนตรงนู้นจะเห็นอีกตัว อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่พาราเซอร์ ส่วนทีเล็กนี้ ทีเล็กนี้น่าจะได้แล้วปะวะเดี๋ยวนะลองลองเข้าไปดูไข่ดูดิ ไอตัวนั้นสงสัยต้องว่าทีหลังแล้วแหละมันเป็น tier สูง ตอนแรกกะว่าจับให้ได้ใน part นี้ไม่ได้ละ ขอดูไข่แป๊บหนึ่ง ไข่มีไหม ไข่มีรีซอร์นี่ไงมาแล้วถ้ามีรีซอร์คือไป step ต่อไปได้ครับ เติมเติม เติมโอเคมี beta ethereal กับ beta resource ครับจับทีเล็กก่อน ที่ขี่ก็ต้องใช้อะมั้งโอเคที่ขี่พร้อมครับไปกันเลย มังกรไปดีกว่ามั้งเดี๋ยวค่อยส่งมัน warp กลับมาเพราะว่าเดี๋ยวมันช้า จะกด warp ก็เดี๋ยวติดไอ้พวกนี้ไปเพราะว่าที่มันแคบนิดนึง ถึงแล้วเรียบร้อยอ่าส่งก่อนกลับเลยเดี๋ยวเสียแผน กลับไปกลับไปกลับไปเดี๋ยวลุยเอง ตัวนี้โหดอยู่แล้วแน่นอน บีต้า นี่เรียบร้อย <laughs> เป็นระดับ pearl ด้วยนะเว้ย ระดับ pearl ก็น่าจะเกาะแข็งอยู่แหละคิดว่านะ เฮ้ย ค่าพลังดีอยู่เว้ย เฮ้ยหูนี่ทำไมผลิตโอ้ผลิตไข่มุกโหดมากทุกคน โคตรโหดทำอะไรได้บ้างเนี่ย น่าจะเหมือนกับ Official ครับ คิดว่า ตัวนี้มี skill knockback เหรอนี่แน่นี่แน่มันจะน็อกได้แค่ไหนเออกระเด็นหูกัดกระเด็น เดี๋ยวผมต้องไปลองดูหน่อยว่าผมทน พลังป้องกันได้ประมาณไหน damage เอาไปก่อนครับประมาณนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มี dummy ทีไม่ใช่หรอ ลง dummy อีก อ่าจัดไป ตอนนี้โปรแกรมอัดอะของผมไม่รู้เป็นอะไรพอเปิดคลิปมามันชอบเสียช่วงต้นแล้วแบบภาพกับเสียงมันไม่ไปพร้อมกันผมต้องมาแก้มาทำให้คลิปผมมาช้านะต้องขออภัยด้วย ผมก็พยายามจะหาวิธีแก้อยู่ อ่ะลง dummy ไปก่อนครับโอ้ย damage เป็นแสนอยู่เหมือนกันทุกคน ทำไมมันมันหิวบ่อยยัง กินไม่ทัน เร็ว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  ถ้ากินไม่ทันมันจะไม่หิว หลักๆแล้วเลือดมากแค่ไหนเนี่ยถ้าไปเจอตัวที่ มี skill พิเศษอะส่วนใหญ่ก็เอาไม่อยู่นั้นเลยสังเกตดูอะ ตัวนี้สงสัยต้องพึ่งยาฮิวแล้วมั้งแทบไม่ขึ้นมาเลยเว้ย เอาไข่มุกออกมาก่อนมั้ง แสดงว่าระหว่างมันหลับมันก็ผลิตไข่มุกเหรอเพราะดูแล้วเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าไหร่นี่หว่า damage ตอนนี้คิดว่าถ้าเป็นใน area นี้ก็น่าจะเก็บได้เยอะพอสมควร น่าจะฆ่าตัวที่มีเลือดหลักล้านได้ถ้ามันไม่มี skill dodge นะ ส่วนใหญ่ที่เราตีมันไม่ได้เพราะติด skill dodge นี่แหละปัญหาเลย จัดมาไอเต่ามาไอเต่ามา โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องไล่ฆ่าตัวใหญ่ๆทิ้งเอาไว้ด้วยเพื่อที่มันจะได้มีแมลงมาตอม เมื่อกี้ก็พยายามจะฆ่าอยู่แต่ไม่ได้เรื่องสักที ตรงนี้ไข่อะไรกูเนี่ย ใช่ไข่ปะเฮ้ย Omega Nightmare ด่วนด่วน ด่วนๆเลยโอ้โห เฟี้ยวจัดได้แล้ว ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้บ้างอะ สามเขาตัวนี้เป็นเฮ้ยตัวนี้ก็ต้องจับดิตัวนี้เป็นสายฟาร์มแล้วก็เอาไปใส่ผลิตไข่ได้อยู่ passive ก่อน อ่าใช้นี้ตายปะเนี่ย กลัวว่าจะตายเว้ยลองตีหัวมันดูดิ ลองดูโอเคเรียบร้อยครับหลับอยู่ standby standby ก่อน ตัวนี้ utility ผมอ่านผิดก็เลยหาไม่เจอ utility คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาใส่เครื่องครับตัวนี้ เพราะว่าเอาไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากมาย เอาละเรียบร้อยปล่อยหลับไปก่อน อันนี้จับแหลกหน่อย ตรงนี้อะไรอีก Lightning เหรอ หวดไปก่อน Beta Controller โดโด ก็เอาไข่ได้อยู่ อันนี้เล็ก พันเล็กไม่เอา พันเล็กนี่เราไป beta ได้แล้ว แล้วก็มี beta summoner summoner เราต้องเอาตัวเล็กก่อนตัว ใครยิงพลังวะเนี่ยเอ้ยแก๊งคอมปี้ยิงพลังได้ด้วยเหรอโอ้ย เฮ้ยเกินไปป่ะเกินไปป่ะ นี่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 อุ้ยติดฟ้าผ่า ไม่รู้ใครใช้ว่ะติดฟ้าผ่ารัวๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาจากตัวนี้เหรอ หรือหรือจากไอ้ไอ้เต่านั้น น่าจะเป็นจากไอ้เต่านั่นว่ะ มันมีพลัง miracle หวดมันเลยแล้วกันตีมันโดนเปล่าไม่รู้เนี่ย ตีติด dodge อีกแล้วว่ะ มันติด dodge บ่อยมาก โอ้โหกว่าจะตีมันเข้า ไหน miracle อะไรมาจากไหน ไม่มีนี่หว่าไม่มีอะไร drop เลย อ๋อนี่แต่จะมีพวกมาช่วย อย่าเข้ามากลัวเป้า โดโดกลัวแต่พาราซอไม่อยู่อืมพาราซอจะเอาให้ได้ นี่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  เรียบร้อยเก็บเรียบ ถือว่าเป็นการฟาร์ม essence วันนี้ไล่ฟาร์ม essence เลยแล้วกัน นี่ได้หนึ่งร้อยครับ แสดงว่าระหว่างมันหลับมันขึ้นเยอะหรือยังไงวะ มันได้สองพันเจ็ดนี่เยอะมากเลยนะ อันนี้ใช่ไข่ไหมนี่ไม่น่าใช่นี่น่าจะเป็นขี้มากกว่าเอาเก็บ essence ไปเรื่อยๆก็คือจริงๆแล้วไอ้ตัว basic เนี่ยมันก็มาแปลงเป็น essence อย่างดีได้อยู่โหทำไมกูตีมันโดนยากอย่างวะเนี่ยเอ้ยคำรามมาก่อนดิ เผื่อ stun แล้วจะตีโดน เออโอ้โห อุ้ยรู้แล้วมันให้อะไรมันให้ soul เยอะนี่เอง เมื่อกี้มันทิ้ง soul ไว้เยอะมากสุดยอด มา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 กินหมดเลย ไล่ค่ายเรียบ ตรงนี้มาเก็บให้หมด เก็บไป นี่นี่ เดี๋ยวหา summoner สักตัวหนึ่ง ข้างหลังอะไรวะเนี่ยพลังของใครวะ พลังโหดๆกันนะมึงอ่ะ นี่ เฮ้ยเฮ้ย drop soul drop อยู่ไหนวะเนี่ยวิ่ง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 เอานี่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  เอาละจริงๆไอ้พวก soul พวกนี้มันควรจะมีแสงขึ้นมาด้วยนะเพราะถ้าเราไม่หาเจอเนี่ยมันจะ ค่อนข้างแสบหูมากอุ้ยตัวนี้ drop ของเยอะ มันน่าจะเป็นบางตัวที่ drop ของได้ที่ขี่เลยวะเนี่ยเฮ้ย ที่ขี่ Carpet Bomber มันคือใช้กับตัวอะไรอ่ะ เป็น unique saddle ของไลแมนเทีย Time to make it rain คือได้เวลาทำฝนอย่างนี้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะมันจะเหมือนช่วยหลายอย่างเลยทุกคน มันสามารถที่จะ drop spore ได้เป็น สอง เท่าเหรอ spore fragment into หก second spore เราต้องไปจับไลแมนเทียมาใส่อันนี้ครับ ถึงจะดีมาก ตัวนั้นเป็น beta เล็ก เฮ้ย เอาเลยดีกว่า สำหรับไอตัวด้านบนที่เราพยายามจะจับมันเดี๋ยวเราจะฆ่ามันไปก่อน เราจะเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะโอเค เพราะตัวนู้นนี่น่าจะลำบากแล้วแหละ ลูกดอกเราก็มีลูกดอกเหล็กเหลืออยู่ชุดหนึ่งนี่หว่า ถ้าเป็นอันนี้ผมว่าน่าจะทีเดียวหลับ ส่วนลูกดอกเหลืองนี่ก็ก็ดีอยู่นะ ระดับ ultimate อะอ่ะใช้เลยก็ได้ มาเลยครับลองดูว่ามันขึ้นเท่าไหร่ แต่ห้ามยิงพลาด ยิงพลาดคือจบเกม ยิงเรียบร้อยทีเดียวอยู่ครับ นี่ปล่อยสปอร์มาแล้ว โอเคทีนี้ก็ถึงเวลากิบเบิลเรียบร้อยครับได้แล้วพร้อมกับที่ขี่ระดับขั้นเทพของมันโดยเฉพาะเพื่อเปิด buff พลังนะครับอ่า ได้มา ไปเลยทำอะไรได้บ้าง ปล่อยสปอร์ได้ตัวนี้สปอร์จะมีความพิเศษเพิ่มเติมเดี๋ยวเราส่งทีเล็กกลับไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาผีเสื้อไปต่อ โอเคทีเล็กไปแล้ว ท่าอื่นอะไรไม่มีนะ ไม่รู้ทำ damage ได้หรือเปล่าด้วยเหมือนกันเติมเลือดไปก่อน ตัวนี้คิดว่าน่าจะกินเป็นเบอร์รี่ป่ะ โอเคกินเบอร์รี่เดี๋ยวกินให้ฮิวแป๊บนึงก่อน แล้วเดี๋ยวไป test พลัง กินไปกินไปกินไปไปโอเคเลือดเริ่มฮิวแล้วจัดไป speed เพิ่มเติม ทีนี้ไปลองปล่อย เกสร ลองนี้ดูก่อนดิ ปล่อยลงไปปล่อยลงไป โอเค อุ้ยได้อยู่ตายเลยครับ ทำ damage ได้ ถ้าทำ damage ได้คือผ่าน เดี๋ยวนะมันทิ้งช้ามากทิ้งเข้าไปอีก อุ้ยแตกหมด ที่มันทำ damage แรงๆก็น่าจะเป็นพวก overtime เติม damage เข้าไปอีก speed ด้วย อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวตัวไหนอีกเอาเป็นตัวนี้ต่อเลยตัว obsidian ครับ ทิ้งพิษเลย เออหู อุ้ย คือถ้าอยู่ในพิษคือตายแน่บอกเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะตัวนี้แปดหมื่นครับแป๊บเดียวโอ้โหสุดยอด แรงจัดประทับใจ สุดจริงเดี๋ยวผมรอฮิวเลือดตรงนี้ก่อนนะครับมันต้องฮิวค่าหิวเองเดี๋ยวตอนนี้ที่อยากลองก็คือจะปล่อยพิษใส่ไอ้ตัวนี้ครับออเตอร์ เลือดร้อยล้านนี่แหละ ดูนี่มันจะโดน damage เปล่า <laughs> หรือไม่ก็มันอาจจะยิงพลังได้แล้วโดนกูทีเดียวแตกกูไม่สนกูจะลอง ลองดูนะปล่อยไปแล้วครับ ไม่น่าโดนว่ะ เดี๋ยวปล่อยผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วกู เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อีกดอกหนึ่งครับ น่าจะโดนไม่ได้มากกว่าเพราะเมื่อกี้ เห็นมันผ่านตัวไปเลยครับ อันนี้โอ้อันนี้โอเมก้าเต่านี่หว่าเลือดเป็นแสนเลยใช่ไหม ทิ้งบอม เต็มระบบเป็นไงบ้าง อุ้ยตายเลยครับเรียบร้อย ทำให้มิราเคิลออกมาเหรอ เดี๋ยวนะมิราเคิลอยู่ที่ไหนเอ่ย ตัวมิราเคิลนี่บางทีจะให้ของดีอยู่ เฮ้ยอย่าอย่ามึงอย่ามึงอย่านี่นี่โดน drop สองเลยนี่หว่า สองอันสองอัน เอาละ เก็บมาเรียบร้อย เก็บไม่หมดเก็บหมดยังไม่หมดอ่าโอเค ไปครับ ตัวนี้ตัวเดียวแม่งจบได้ง่ายเลย ไม่มีใครเอามันอยู่เลยเนี่ย นี่เผลอๆ damage เป็นล้านมันก็เอาลงนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยของอู้เรียบร้อยแม่งเอ้ยเอาเบอร์รี่กูไป แต่ข้อเสียคือมันตีแบบ กลางอากาศไม่ได้มันต้องทิ้ง bomb อย่างเดียว เดี๋ยวหาตัวจี๊ดๆโหดๆก่อน ตรงนี้ก็มีแต่เลือดแบบโง่ๆง่อยๆปล่อย bomb เออนั่นแหละเต็มหัวโอ้โหเละครับวันนี้อยู่ดีๆก็อยากรู้สึกจัดศึกมันๆว่ะทุกคนเพราะด้วยผีเสื้อตัวนี้นะครับความเท่ของมันผมอยากจะลองดูว่าถ้ามีไดโนเสาร์เยอะๆเลือดเป็นล้านๆมันจะเอาอยู่ไหมถ้างั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยครับผมเอาละครับตอนนี้แมตช์แรกครับ Alpha Raptor นะครับผมเลือดหนึ่งแสน ลองไปดูนะครับยอมใหญ่ๆแบบนี้ เป็นไงครับ บุ้มเละครับผมเออหูหูวิ่งผ่านไอตัววิ่งผ่าน <laughs> วิ่งผ่านแล้วก็ลื่นลื่นล้มตายไปอย่างน่าอนาถครับด้วยความที่ว่ามันมาโดนพิษไม่ได้เลยครับโดนปุ๊บตายปั๊บ โอ้โหโหดจริง เนี่ย Alpha Raptor Official นะครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มเวลไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ มีอยู่เยอะเลย กำลังมากินซากหินตัวนี้เหรอ เสียดาย cooldown นานไปนิดนึงจัดไปนี่โอ้โห drop ของมาแม่งอย่างเยอะเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกตู้มหนึ่งหมด ปุ้มเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหตัวนี้ใสทิ้ง bomb ชัดๆเฮ้ยเฮ้ยยังไม่หมดแค่นั้นฝั่งนี้มีอีก ฝั่งนี้มีอีกชุดหนึ่ง จัดไป ปุ้มเรียบร้อยเกลี้ยงครับผมก็เอาเป็นว่าแมตช์แรกนะไว้เท่านี้ก่อนครับไปตอนแมตช์ที่สองเลยครับผมเอาละครับแมตช์ที่สองครับฝูงสไปโนครับเลเวล หนึ่งหมื่น ประมาณห้าสิบตัวครับผมได้เวลาทิ้ง bomb ครับ ปล่อย bomb ลงไป ปล่อยไปแล้วครับโดนปะเนี่ยโอ้โหโดนตัวเดียวเหรอ อุ้ยแล้วพวกนี้โดนอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาไปอีกลูกหนึ่งเมื่อกี้ปล่อยพลาดบุ้มเละโอเค ได้อยู่ทีเดียวตายครับเลือด แสนเก้าสองแสนตีว่าสองแสนนั่นแหละสไปโนไวมากทิ้งบอมไม่ทันครับปุ้มลงไปชุดหนึ่ง โอ้เรียกได้ว่าเอาอยู่หมดครับ เลือดต่ำกว่าสองแสนคือตายในครั้งเดียวปั๊มเรียบร้อยแค่ตกลงไปโดนก็สามแสนกว่าแล้วอะ เดี๋ยวหย่อมนี้ดีกว่า หย่อมนู้นทิ้งบอมแล้วลำบากมันไม่นิ่งนี่ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้ เต็มกลางเต็มกลางจัดไป ฝั่งนี้ชุดหนึ่ง ปล่อยไปปล่อยไป เหมือนมันมีเสียงโซโอเมก้าว่ะ เลือดมันไม่ถึงล้านนาทีเว้ยทุกคนตอนนี้ผมก็เลยไม่สามารถ test damage ได้เลย เดี๋ยวเอาตัวเลเวลแสนมาลองดูดินะครับเอาเป็น T-Rex ดีกว่า T-Rex เลือดน่าจะเยอะกว่าสไปโนนี่อัลฟาเล็กเลย ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอาเป็น หนึ่งแสนเลยแล้วกันครับ ไม่รู้เลือดเท่าไหร่หนึ่งแสนเอามาเลยสิบตัวครับตอนนี้ จัดไประวังโดนกัดอุ้ยอุ้ยเลือดสิบห้าล้านเมื่อกี้โดนกัดไปทีนึงเกือบแตกครับสิบห้าล้านนี่แหละน่าลอง ปล่อยบอม ดูนี่เป็นไงโอ้โหเฮ้ยดูสิบห้าล้านโอ้โห โดนเป็นล้านอยู่เหมือนกัน เป็นล้านอยู่เป็นล้านอยู่ปุ่มที่สองนี่แหละมันต้องเอาเยอะๆอย่างนี้มันจะมั่น ทำไมมันไม่ตีกันเองวะเนี่ย จัดไป อุ้ยตายได้เลยเนี่ย มีมีติดคีสี่แสนแปดแสนอะไรอยู่เหมือนกันว่ะ จัดไปเด้จัดไปเด้ ไม่ธรรมดาเว้ยผีเสื้อตัวนี้ แล้วไม่ต้องลงไปแลกบวกด้วยกูแค่ทิ้งบอมอย่างเดียวครับด้วยความที่มัน drop saddle มาด้วยมันทำให้พิษมันทรงพลังแล้วก็กว้างขึ้น แล้วก็มี random stat นะครับบวกพลังป้องกันอะไรพวกนี้ มีตายไปบ้างแล้วนะทีเล็กใช่ป่ะ มีตายบ้างยังเนี่ยไม่ทันได้อ่านชื่อแต่ เลือดบางตัวเกือบจะหมดแล้วนะ ต้องค่อยๆปล่อยไปทีละนิดทีละหน่อย นั่นนะเห็นป่ะสามแสนบ้างหนึ่งแสนบ้างแล้วแตกครับแตกครับ แตกมึงแตก ทีหนึ่งเต็มหัวไปเลยนั่นแหละ เรียบร้อย อีกสองตัวครับ เกือบตายอยู่แล้วเหลือเลือดล้านเดียวแตกไปอีกหนึ่ง ตัวสุดท้ายครับตอนนี้เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยมันมันมันหนีมาทางนี้ได้ เลือดเหลือเจ็ดล้านหนีเหรอหนีได้ไงหนีได้ไงนี่นี่นี่กูตามมาโรยพิษโอ้โหเห็น damage แล้วสงสารเลย damage โหดมาก ยังไม่ตายซ้ำไปอีก เรียบร้อย โคตรแรงแบบสุดๆเหมือนจะยังมีอยู่ไม่แน่ทำไมกูส่องเจออยู่เดี๋ยวนะอ๋ออยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้สไปโนตาย มากัดกันทำไมมันกัดไม่โดนวะ จริงๆอัลฟาเล็กตัวนั้นน่าจะกัดสไปโนทีเดียวตายนะนี่ทิ้งบอมใส่หัวสไปโนตายครับ เหลืออัลฟาเล็กตัวสุดท้ายเลือดสิบห้าล้าน ลองโดนเดียวๆไปไง เดียวๆครับ น่าจะเหมือนเดิมจะเดี่ยวจะมู ก็คือประมาณนี้แหละ damage มันก็สุ่มๆนะครับเดี๋ยวห้าแสนเดี๋ยวหนึ่งแสนเดี๋ยวหลักหมื่นก็มีอู้เจ็ดแสนแปดแสน มันแล้วแต่สุ่มอะถ้าสุ่มขี้นึงคือมึงแตกไวเลยอะเนี่ยดูดิโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นล้านเลยเมื่อกี้ มีมีแตกขี้ถ้าโดนดอกขี้เต็มๆนี่โดนไปเป็นหลักล้านครับเอาละครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าจุใจครับมันเลยทีเดียวครับผมกับศึกของผีเสื้อซึ่งเราไม่เคยจัดมาก่อนครับมันไม่มีผีเสื้อตัวไหนที่มันปล่อยพิษและทำ damage ได้แรงขนาดนี้ครับก็ต้องบอกเลยว่าผีเสื้อตัวนี้นี่มหันตภัยแห่งแก๊สพิษจริงๆครับยังไงก็ชื่นชอบนะครับกดไลค์กำลังใจครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วเนี่ยบินกลับมาบ้านครับ มีทอร์นาโดมาลงใต้บ้านกู <laughs> อย่ากันได้กูขึ้นไปอยู่ข้างบนไม่โดนเลยโอ้โหโหดจริงสามเขาก็เลยไม่ได้ใช้งานครับตายไปทั้งนั้นเลยกะจะเอามาใส่เครื่องเครื่องยังไม่ทันเข้าเลยเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับผมโอ้เซ็งเซ็ง